แม่นบ่น้อยๆ นะ
แม่นนะ
เคยปลูกอยู่บ่ เคยเห็นเขาปลูกบ่
เคยเห็นอยู่
เคยเห็นเขาปลูก
แม่น
เออ ดีแล้ว เคยเห็นเขาปลูก ปลูกเอาเนาะ
แม่น
ในเมื่อเฮาบ่ได้อันนั้นเด้ เฮาบ่ได้อัน แม่นสิซื้อตลอด
แม่น
ซื้อตลอดบ่ได้ ลุงแหล่ ทักทายกับสบายดีท่านผู้ชมพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอลิพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ หลังจากที่สาวแตงอ่อนเพิ่นอยากปลูกผักพี่น้องเนาะ ก็เลยบอกเพิ่นหลายแนวแหละ เฮาปลูกผักเฮาก็ต้องถามแม่ลาว ให้ถามแม่ลาวว่าวิธีการเฮ็ดจั่งใด ปลูกอันผักหอมบ่ ผักอันชีบ่หั้นนะพี่น้องเนาะ บ่าวโอลิก็ซื้ออันในผักหอมมาให้ลาว แล้วก็ในผักชี ผักกาดพร้อมนี่นะพี่น้องเนาะ เห็นลาวว่าลาวบ่มี ลาวมีแต่ผักอีหยังนะ จะมีในผักหอมแล้วบ่
มีแล้ว มีคนเดียว
ส่ำนี้บ่
น้อยรุ่นนี่
น้อยกว่านี้อีก
แม่น
เอ้า มีถุงเดียว น้อยกว่านี้อีกแล้ว <laughs> บ่าวลิก็เลยซื้อมาพี่น้องเนาะ ผักชีก็สอง บ่าวลิซื้อมา แล้วก็ผักหอมก็สองนี่ แล้วก็ผักกาดหั่นน่ะ ผักกาดนี่จะเป็นผักกาด ผักกาดซ้อม ผักกาดกวางตุ้งบ่พี่น้อง เขียวมันต้นอวบ กวางตุ้งฮ่องกง ผักกาดกวางตุ้งนี่ ว่าผักกาดซ้อม แล้วก็ผักกาดอันหยังปะ ผักกาดเขียว ผักกาดของไทยได้นี่ ที่เจ้า มื้อนี้ก็อยู่กับสาวแตงอ่อนอีกครั้งหนึ่ง โอเค สาวแตงอ่อนสบาย เออ บ่ได้ไปเล่นมื้อนี้
โดย
แม่ เอ้ย แม่สาว เอ้ย บ่แม่นแม่สาวติเนาะ อัน แม่เฒ่าอ้ายเนาะ
แม่น
แม่เฒ่าอ้ายบ่อยู่ เลยบ่ได้ไป แม่นบ่
แม่น
เออ โดย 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 สาวแตงอ่อนน้องนี่เนาะ สาวแตงอ่อนนี่สิปลูกผักบ่
โดย
ขุดแล้วบ่หรือยัง
ขุดแล้วยังคุมยังเพิ่นสิขุดให้อีกเพิ่นว่ายังนานหนึ่งอีก
เออ
เพิ่นให้ไปเอาแก้มให้อีกแมลงเพิ่นสิคุมอีก
ขุดแล้ว
แม่น
นี่เด้ข่อยซื้อมาให้ ไปปลูกเด้อถามแม่เจ้ามีหยังในผักหยังแน่นะเบิ่งดู
โดย
ฮะ
ก็ หอม ชี
ใช้ผักชี
เด้
แบบได้ผักชี
ในผักชีเด้ นี่แหละ
โอ้ แม่นบ่น้อยๆนะ
แม่นนะ
เคยปลูกอยู่บ่ เคยเห็นเขาปลูกบ่
ยัง เคยเห็นอยู่เขาปลูก
เคยเห็นเขาปลูก
แม่น
เออดีแล้วเคยเห็นเขาปลูก ปลูกเอาเนาะ
แม่น
ในเมื่อเฮาบ่ได้อันนั้นเด้ เฮาบ่ได้อัน แม่นสิซื้อตลอด
แม่น
ซื้อตลอดบ่ได้ ลุงแหล่เราบ่สบายบ่
ลูกเราลูกชายเราไอ
ลูกชายแล้วบ่ไอ
แม่น
แล้วเป็นหยังน่ะ
ไอ เป็น ผัว นางเจี๊ยบนั่นแหละ
โอ้ ผัวนางเจี๊ยบ
แม่น
ผัวนางเจี๊ยบตะกี้เนาะ
แม่น
โดย ดีแล้ว ต้องบอกเลยว่าที่ชาวแตงอ่อนได้เงินนะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าชาวแตงอ่อนได้เงินอันสวัสดิการแต่ว่าเป็นได้เงินเดือนของพ่อเฒ่าจุนคอยตอน2 ล้านปลายหันพี่น้องต้องเข้าใจเด้อพี่น้องเนาะ จักหน่อยว่า FC อันว่าได้เงินแล้วคือบ่เฮ็ดบุญนำพ่อเฒ่า ได้เงิน2 ล้านปลายนะเอามาใช้หนี้ใช้สินบ่พอดอกเฮ็ดบุญนะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่20 30 ล้านนะบ่พอ FC ก็ต้องเข้าใจนำกันจักหน่อยว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนะ โดยพี่น้องเนาะ ชีวิตของเราก็ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยจนบ่จักจุดหมายในตอนนี้ผัวก็บ่มี แล้วก็เลยอันนั้นเนาะแบบ ฮุบ คือเป็นกองคักแท้น่ะ เจ้ากวาดออกมาบ่
แม่น
เจ้าก็ซ่อนไปถมคุ้มคันมันเป็นกองลายก็
แม่น
เด้อ เราอันต้องเฮาต้องอันรู้จัก วิธีการว่าซั่นซะ เนาะ อยู่กับมันก็อยากแดดแน่มันบ่มีแนวมุงเนาะทางนั้นเนาะ
แม่น
ถ้าเจ้านะ มันแดดแล้วมันบ่มีแนวมุงเด้
โดย
มันบ่จักแนวมุง เราต้องหาแนวมุงมันจังบ่แดดเนาะ
โดย
ติดแต่พี่น้องเอ้ย คันสมมุติว่าได้เงินได้คำมาได้เงินค่าสวัสดิการของพ่อเฒ่ามานี่ก็ ก่อนอื่นก็บ่ต้องให้ไผยืมให้ไผยิบไผยืม
โดย
เฮาต้องเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเฮ็ดเพื่อนเฮาก่อนสมมุติว่าได้แต่ว่าถ้าได้หรือบ่ได้เฮาก็บ่ฮู้นี่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย จักสิได้หรือบ่ก็บ่ยังบ่ฮู้แต่ว่าเฮาก็เว้าไว้ ย่านมื้อใดมื้อหนึ่งได้ละคนอยากยืมก็มีได้มันบ่เว้าบ่ได้ได้เวลาเฮามีเงินหั้นนะ
โดย
คนเฮาเนาะ
โดย
เจ้าก็ ตั้งใจปลูกผักปลูกหญ้าไปนี่แล้วเฮาในเมื่อเฮาเลือกบ่ได้เด้
โดย
เฮาสิเลือกให้ผู้ใหญ่มาช่วยเฮาโลดครับเพิ่นเฮาก็บ่ได้เฮาต้องเบิ่งเพิ่นก็เบิ่งคือกันก่อนเพิ่นสิช่วยก็ได้
โดย
เนาะ
แม่น
คนเฮาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ธรรมดาเด้อเด้ โดยพี่น้องเอ้ย น่าจะหัวพี่น้องเอ้ย เนาะ ฮ้ายเจ้าสิปลูกมื้อใดนี่แผนการ
วันพฤหัสหรือวันศุกร์พุ่นน่ะ
แม่ว่าบ่
แม่น
มามื้อดีบ่เพิ่นจะให้ปลูก
แม่น
เออ แบบว่าชอบอันนั้นซะเนาะ
แม่น
ปลูกผักก็ต้องหามื้อหายามพี่น้องเอ้ย
แม่น การสมมุติว่าพอตายวันอาทิตย์ก็พู้นแล้ว ถ้าปลูกวันอาทิตย์ก็บ่ได้
เป็นหยัง
มันร้อนออกร้อนออกรถมันบ่ได้
มัน เพิ่นเว้าบ่
แม่น
ตอนนี้นะยังบ่มีแนวกั้งแนวบังอัน
แม่น
นั่นน่ะเนาะ จักสิเอาหยังแล้วกั้งบัง
ก็ซื้อไม้จังไผนั่นแหละ
ซื้อมาจากไผมาเฮ็ดบ่ได้มาจากไผ
แอมหั้นแหละ แอม
มื้อนี้พี่น้องเนาะวางหลังไผก็กังปางอยู่เนาะ วางหลังไผก็ได้แต่กี้น่ะอ้อยมาให้แล้วน้อยนึงแต่กี้น่ะแล้วล่ะ ตัวนั้นมันเพแล้วเลยเอาขึ้นใส่ตัวนั้นแม่นบ่
แม่น
เนาะ แล้วก็ตัวหนึงก็ตัวมันเหลือก็ ท่านหมอเด้เอาไปเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ต้องเว้าความจริงได้พี่น้องเอ้ยท่านหมอเพิ่นเอาไปอันหนึง อันนี้ก็เบาลิก็ซื้ออัน ในพักมาให้นี่ตามสัญญาเบาลิได้สัญญากับสาวแตงอ่อนไว้ก่อนสิออกไปหั้น ว่าเบาลิซื้อมาให้ในพักคันอยากปลูกคันมีความตั้งใจอยากปลูกเหลือผักบัวบัดนี้ ผักบัวก็เบาลิสิหามาให้ดอกเพราะว่าหามาให้เทื่อละปลูกแล้วเทื่อเบาลิจะใส่ลาบงัวเบาลิเก็บเอาได้เบาลิบ่ได้ซื้อได้ ให้เก็บแล้วบ่
แม่น เก็บแล้ว
เราค่อยเก็บเอาก็ให้บ่ได้ได้เทื่อค่อยอยากใส่ลาบงัวก็เป็น เราบ่สร้างได้ สาวแตงอ่อนเลยเอ้ลูกเจ้านี่เรานึ่งข้าวเป็นแล้วบ่
ยังบ่เป็น
มีแต่ว่าให้เจ้าอันนั้นเด้อเจ้าสอนเราหาวิธีบอกหาวิธีสอนเราเฮา
แม่น
เพราะว่าคันบ่บอกบ่สอนนี่เราก็บ่เป็นจักเทื่อ
แม่น
คันเจ้าบ่บอกบ่สอนเรา คันเจ้าบอกสอนเราได้ใดเราก็เป็น คันเราเป็นแล้วก็โอเคอยู่บาดนี้
แม่น
เพราะว่าเราจังสิได้ช่วยเจ้าได้เด้นึ่งข้าวท่าแม่ก็ได้ ต่อไป ก็สิโอเคขึ้น
แม่น
ติดต่อพี่น้องเนาะ สอนเอาแล้วลูกเจ้ากันอยากให้เรา ว่าเป็นเว้า
แม่น
เราบ่เป็นเว้า อันนั้นนี่ เราบ่เป็นเว้าเด้
แม่น
คันเราเป็นเว้านี่เราน่าจะมีผู้ช่วยเหลือแต่ว่าเราน่ะเราบ่เว้าบ่เป็นคือเด็กน้อยผู้อื่นเนาะ
แม่น แม่นนายว่ายังบ่เป็น
ຄັນສົມມຸດວ່າອັນລາວເປັນເວົ້າຄືຜູ້ອື່ນຜູ້ໄກນີ້ ລາວກໍມີແລ້ວຄົນຊ່ອຍລາວ.
ແມ່ນ.
ສາວອັນອ້ອຍນີ້ ອັນນີ້ຢາກໄດ້ຫຍັງກໍລາວເວົ້າບໍ່ເປັນ ລາວບໍ່ຈັກແນວເວົ້າ ລາວອ່ອນໆບໍ່ເປັນຫັ້ນນະ. ອີກຢ່າງລາວກໍຄົນບໍ່ເຕັມຮ້ອຍ ຄືເຈົ້າວ່າແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ກໍຊ່ຳລາວເວົ້າເປັນແລ້ວ ລາວບໍ່ເຕັມຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ ກໍຄື FC ຮູ້ຈັກຫັ້ນແຫຼະ ທັງແມ່ທັງລູກຫັ້ນແຫຼະ ປະຕິເສດບໍ່ໄດ້ດອກອັນນີ້ ເພາະວ່າແຕ່ລະຄົນກໍເຂົ້າໂຮງຮຽນກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ. ເຂົ້າຢູ່ບໍ່ໂຮງຮຽນເຈົ້ານະ?
ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ.
ແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ແມ່ນ.
ບັດລູກກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າບາດນີ້ເນາະ ໂຮງຮຽນນະ. ພະຍາຍາມບອກລູກເຈົ້ານະລົງຮຽນ.
ໂດຍ.
ມັນຈັ່ງເປັນຕາ. ຄັນລູກບໍ່ລົງຮຽນນີ້ ເຮົາຕ້ອງມີວິທີການບອກ.
ໂດຍ.
ໃນເມື່ອອັນ ຄັນຖ້າບໍ່ມີການສຶກສານີ້ ຖ້າບໍ່ລົງຮຽນນີ້ ບໍ່ໄດ້ໃດ ຂ້ອຍຊິບອກໃຫ້.
ໂດຍ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຮຽນ ປ.1 ປ.2 ກໍບໍ່ໄດ້ຮຽນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຮຽນ.
ເພິ່ນຊິດັງໄຟຫຍັງອັນນັ້ນ ນ້ອງອ້ອຍນະ?
ຈັກນຳເພິ່ນ.
ຢ່າດັງຫຼິ້ນເດີ ຢ່າດັງຫຼິ້ນເດີ. ຄັນອັນເວລາວ່າງໆ ຕອນແລງໆ ເຈົ້າກໍພາລູກເຈົ້າໄປປ່າ ແລ້ວກໍເກັບຟືນມາໄວ້ດັງໄຟ.
ແມ່ນ.
ຊ່ອຍນັ້ນເຈົ້າ ຊ່ອຍອັນກັນກັບອັນຖ່ານນະ. ແຕ່ເຮົາຈະດັງຖ່ານຢ່າງດຽວມັນກໍເປືອງ.
ແມ່ນ.
ຄືແຕ່ກີ້ອັນພໍ່ເຖົ້າພາເຈົ້າເຮັດຢູ່ ຕອນລາວຫັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕອນລາວຫັນນະ ລາວໄປໄດ໋ ລາວໄປອັນ ເຮົາຕ້ອງໃຊ້ ເອີຍ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເງິນມາກໍໃຊ້ໜີ້ໃຫ້ເບິດແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໜີ້ກໍໜີ້ເອື້ອຍຕົວເອງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ຄັນບໍ່ໃຊ້ມັນກໍຄ້າງຄາຢູ່ ເອື້ອຍກໍເອື້ອຍໂລດເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄົນເຮົາ ດິນຕອນນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເປັນຂອງເຈົ້າ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າຍັງເປັນຊື່ເອື້ອຍຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ຖ້າມີເງິນມີຄຳກໍຢາກແທກດິນຕອນນີ້ໄວ້.
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍໄດ້ຍິນແມ່ເຈົ້າດອກເວົ້າ.
ໂດຍ.
ຖ້າດິນຕອນນີ້ເປັນຂອງເຈົ້ານີ້ກໍຄືຊິດີເນາະ ລາວວ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໃນເມື່ອອັນດິນຕອນນີ້ນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເປັນຂອງສາວແຕງອ່ອນ ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າຕາມຄວາມຈິງກໍໄດ້. ແຕ່ຈັ່ງວ່າແນວນັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືຊື່ນະຍັງເປັນຊື່ຂອງອັນນັ້ນຢູ່ ยังเป็นชื่อของเอ้ยแล้วเจ้าอยู่
แม่น
แม่นบ่เพราะว่ายังไม่ได้แทก
แม่น ยังไม่แท้
แล้วก็ตอนพ่อเฒ่าเว้านะพ่อเฒ่าจุนทรว่าชื่อนะบ่ได้เป็นชื่อแล้วเพราะว่าเราสำมะโนครัวอีหยังก็บ่มี
แม่น
ชื่อเรานะ
แม่น
เพิ่นเลยบ่ได้จดใช้พี่น้องเอ้ยดินดอนตอนหญ้านะคนบ่มีชื่อนะบ่ได้อยู่บ้านใดพ่อเฒ่าสุนทรนะพอแล้วก็ได้แม่นบ่
แม่น
คนบ่มีชื่อแล้วก็บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านใด FC ก็ให้เข้าใจนะฮั่นพี่น้องเนาะช่วงนี้คือสิเบิดแล้วเนาะคนให้เกี่ยวข้าวเนาะ
แม่นหมดแล้ว
สองสามมื้อเด้เพิ่นบ่มาเอานี่แม่นบ่
แม่น
ว่ามันแล้วเนาะ
โดย
พอไปคู่มื้อคู่มื้อพี่น้องเนาะแล้วก็แล้วแล้วก็บ่จักความเฮ็ดก็เลยหันมาปลูกผักก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
ปลูกผักบางเทื่อพอได้กินได้ยำมาแล้ว
โดย
เอาก็ได้พอได้กินพอบ่ได้ไปขอหมู่ว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
อ๋อแม่เจ้าว่าสิมาปลูกมาสอนวิธีปลูก
แม่น
ให้แม่ตู้เด้อสอนวิธีปลูก
โดย
เจ้าน่ะบ่เป็นอยู่แล้วเจ้าบ่เคยปลูก
โดย
เจ้าต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตคันเฮาสิไปขอแต่เขากินมันก็บ่ได้ขอแต่คนกิน
โดย
ขอแต่คนกินบ่ได้ได้เจ้าอยากได้หมักพริกพ่อบ่มาปลูกเจ้า
โดย
เจ้าต้องกล้าในมันได้หมักพริก
แม่นซื้อตลาดก็ได้เบี้ยมัน
ฮะ
เบี้ยมันนะตลาดนัด
ชื่อตลาด
แม่น
มีฮอดขายบ่
แม่น
ว่าดอกมีขาย
มีอะไร
มีขายเฉยเนาะ
แม่น
จักเพิ่นสิขายเฮ็ดหยังแล้วมันสิบ่นั่นบ่มันจะบ่เหี่ยวบ่
เบี้ยวหามาแล้วปลูกโลด
มันต้องใช้งอกมันปลูกพี่น้องเนาะแล้วถ้า FC มีความเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์หน่อยเด้อพี่น้องเนาะการปลูกหมักพริกพี่น้องเนาะปลูกหมักพริกมันก็ยากแน่น้อยนึงปลูกผักกาดอีหยังนี้เขาต้องใส่ฝุ่นบ่จะมีฝุ่นใส่บ่
มี
เอาฝุ่นมาจะใช้นะ
ฝุ่นขี้งัวขี้หยัง
ฝุ่นขี้งัวนำนั่นบ่
แม่น
นำเพื่อนไม่ตู้บ่
แม่น
ก็โอเคได้นะ เจ้าก็ได้ เพอยังมีพุ่นเฮือนไม่ตู้ หาวนอนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเมื่อกี้อันแก้เข้าอยู่เบาหลีก็รออ้ายโทรมา เนาะ เรื่องราวก็ดีขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเนาะย้อนความ คิดได้ของสาวแตงอ่อน และก็ย้อนแม่ละเอาบอกสอนแน่และก็เบาหลีบอกนำ เราก็คิดเองนำพี่น้องแต่ละอย่างในเมื่อบ่มีผัวแล้วมันลำบากไดลำบากกว่าตอนมีพ่อเฒ่าสุนทรบ่
แม่น
ลำบากกว่าแม่นบ่
โดย
อย่างน้อยถึงที่เราสิด่าเราสิปล่อยก็ย่าเนาะแต่ว่าสุดท้ายเราก็เบิ่งแยงอยู่เนาะ
โดย
คิดฮอดเราอยู่ได้เจ้ากันนี่เนาะ คิดฮอดเรากว่าอัน เราก็ดีกว่าท่านหมอแหล้วเนาะ
โดย
คือเห็นท่านหมอแล้วบ่เป็นตาจักดิ
โดย
<laughs> ติดเตอ ดีแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะพอได้ปลูกผักปลูกมีแล้วก็ได้ ปลูกผักปลูกหญ้ากิน พอบ่ได้ไปขอชาวบ้านชาวช่อง ขอหมู่แห่งเต็กหมู่แห่งสิดูถูกเหยียดหยาม
แม่น
ถ้านำไปขอหมู่นะ ถ้าเรา ปลูกกินเองใครแน่ให้หมู่มาขอดีกว่าให้ไปขอหมู่ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ให้หมู่มาขอนี่ ไผน่ะ
เป็นตูแห้ว
ลูกหลานแม่ตุทานะบ่
แม่น
จะไปหยังเนาะ
จัก
ไปหน้าเขาเด้อเนาะ
ไปนาเขา
เขายังบ่ได้แล้วหน้าเลย
แม่น
เขาบ่จ้างเนาะ
เขาบ่จ้าง
หน้าเขาก็บ่ได้หลายเนาะ
แม่น
ไผน่ะ
เฮือนหลังนี่แหละ
หน้าเขาเนาะนี่เนาะ
แม่นนาเขา
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ ดีใจนำสาวแตงอ่อนที่คิดได้ FC ก็ย่องเจ้าหลายหลายเดี๋ยวนี้นะเจ้าว่าเจ้าคิดได้ ดินเราก็มีทอดในบริเวณเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยดินเรานะ แต่ก่อนนะเจ้าบ่มีดินเป็นดินพุทธสุนทรเนาะ
แม่น
พอเราตายแล้วก็พอได้อัน คันมีเงินมีคำก็แทกแล้วเป็นชื่อเจ้ากับลูกบัด
โดย
ยังมีห้องน้ำห้องในก็สร้างแล้วแล้วเด้พี่น้องเนาะเหลือตั้งแต่น้ำสร้างเด้อพี่น้องไทย FC อยาก ซอยเหลือแล้วก็เจาะน้ำสร้างสูบเอาก็ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเจาะหูใหญ่ไว้ แล้วก็ดูดไดปุ่มมาลงถ้าเรามีอนาคตทางหน้า ถ้า FC เมตตาอยากเจาะให้ก็ยินดีเด้อพี่น้องเนาะยินดีเป็นสะพานบุญให้อัน ให้ FC พี่น้องเอ้ยเนาะ อยากให้ลาวได้อยู่ บ่าวลีก็ได้ แต่ว่าจักเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเนาะ เพราะว่าที่ช่วยเหลืออันสาวแตงอ่อนนี่ แต่ว่าทางผู้ใหญ่ใจดี ทางอันนั้นไหน ทางผู้ที่เคยซอยพ่อเฒ่าสุนทรนี่ เพิ่นว่าเพิ่นสิรับซื้อข้าวให้อยู่แต่ละเดือนละเดือน ถ้ามันหมด ถ้าสาวแตงอ่อนบ่ลักไปขาย เพิ่นว่า เจ้าสิลักไปขายอยู่บ่
บ่แหละ
อย่าลักไปขายเด้อ โดย คันเจ้าลักไปขายเพิ่นบ่ซื้อ คันเจ้าบ่ลักขาย คันเจ้ากินปกติ สมมุติว่ากินสองคนกับลูกกินปกตินี่ เบิดเพิ่นก็จะซื้อให้อีกหั้นนะ
โดย
คันสมมุติว่าเจ้าซื่อสัตย์ใด ซื่อสัตย์ เฮาต้องซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ โดย บ่ลักไปขายไปหยัง
โดย
คนเฮามันต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และก็ต่อผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือเฮา สาวแตงอ่อนเอ้ย ดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ชีวิตของสาวแตงอ่อนก็พอส่ำนี้ กับลูกก็ได้ ลูกก็จักว่าได้ อะเด้พี่น้องเนาะ